สวัสดีครับ เราพากัน มาดูนะ จุดนี้ครับเป็นสะพาน ตรงสี่แยกโตโยต้าในตัวเมืองสุโขทัยครับ นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดเหมือนกันครับ นะ ช่วงเวลา สายๆของวันนี้ครับ ดูสถานการณ์ครับ น้ำยังคงแรงมากเลยครับ ดู น้ำในแม่น้ำยม ยังคงไหลแรงมากครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังมีการระบายน้ำ ออกนะครับเพื่อไม่ให้เข้าถึงในตัว เมืองสุโขทัยนั่นเองครับ ดู น้ำไหลแรงมากครับทุกคน ครับ และน้ำก็ยัง ไหล ยังไม่ลดเลยครับตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็น จุด สะพาน ตรงสี่แยกโตโยต้าในตัวเมืองสุโขทัยนั่นเองครับ ตอนนี้เริ่มมี น้ำ ไหลลอดใต้สะพานครับไหลนี่ครับตรงท่อตรงสะพานออกมานิดหน่อยครับ ทางด้าน ฝั่งนู้นครับเจ้าหน้าที่ได้เตรียมรถแมคโครมาไว้แล้วครับ เพื่อไว้สำหรับ ตักเศษขยะนั่นเองนะครับ น้ำยังไหลแรงมากครับสถานการณ์ แม่น้ำยมที่จังหวัดสุโขทัยณบริเวณที่ยืนอยู่ก็คือ จุดสี่แยกโตโยต้านั่นเองครับ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน ตรงสี่แยกโตโยต้านะครับ จะเห็นว่ามีเศษสว่างมาติดบ้างเล็กน้อยครับ แต่น้ำยังไหลแรงครับ ส่วน ทางด้านไกลนู่นครับ เราจะเห็นว่า ยังมีการ สูบน้ำออกอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เพื่อไม่ให้น้ำ เข้าสู่ทาง เขตเศรษฐกิจของจังหวัดสุโขทัยนั่นเองครับ มีการเสริมกระสอบทรายไว้ ตลอดแนวตลิ่ง ของแม่น้ำยมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เสริมกระสอบทรายไว้2ชั้นครับ เพื่อเป็นแนวครับ กระสอบทราย ตอนนี้เสริมกระสอบทรายไว้2ชั้นครับ เพื่อทำเป็นแนวอีกครับกั้นน้ำ เพื่อไม่ให้น้ำล้นครับ แต่น้ำยังไหลแรงมากทุกคนดู และนี่ก็คือสถานการณ์ ล่าสุดครับของแม่น้ำยมที่จังหวัดสุโขทัยณจุดที่เรายืนอยู่ก็คือ ใกล้กับสี่แยกโตโยต้าในเขตตัวเมืองสุโขทัยนั่นเองครับ เดี๋ยวเราพาไปชมจุดอื่นของจังหวัดสุโขทัยกันต่อครับ ว่าจุดไหนยังวิกฤตบ้าง ตอนนี้เราพามา อยู่กันที่ แม่น้ำยมณจุด สะพานพระร่วงครับ ซึ่งตอนนี้ น้ำแรงมากครับดู แล้วทางด้านนู้นครับ ต้องเตรียมกระสอบทรายเพื่อให้สูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุด ของแม่น้ำยมที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ สำหรับ ช่วงสายๆของวันนี้ ซึ่งน้ำยังไม่ได้มีการลดระดับลงเลยครับมีตอนนี้กำลังเพิ่มขึ้น ครับเจ้าหน้าที่ ก็ได้เตรียมกระสอบทรายครับ เพื่อเสริม อีกแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ผมยืนอยู่ณ จุดกลางสะพานเลยครับ กลางสะพานของสะพานพระร่วงครับ นี่ครับ ก็มีน้ำไหลลินๆนี่ครับ มีน้ำไหลลินๆแบบนี้ครับณจุดสะพานพระร่วงครับ น้ำยังไม่ลดเลยทุกคน แล้วก็ยังมีน้ำครับ ไหลล้นมาบนสะพานบ้างเล็กน้อยครับ แต่เจ้าหน้าที่ ก็ได้ปิด นี่ครับ มีกั้นเขตไว้เป็น นิดหน่อยครับ เพื่อให้รถสัญจรไปได้ครับ เดี๋ยวเราไปพาไปชมจุดอื่นกันต่อครับทุกคน